สวัสดีครับ มากันอีกแล้วนะครับ ในไปแบรนด์วิษณุนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ กับโปรเจกต์ตัวนี้ ก็ ตัวนี้ผมก็ออกแบบให้กับ ลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะ ก็อยากได้ไปทรงเบน แต่ก็ เอาแบบน่ารักนิดนึง แล้วก็ ตัวคนใช้ก็มีน้ำหนักอวบๆผมก็เลย ออกแบบทรงไปให้เข้ากับลักษณะ ร่างกายของคนใช้ด้วยนะฮะ ก็ดูไม่ผอมแห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบน่ารักน่ารัก ก็ ดูภายนอกก็ เริ่มเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างไปแบรนด์วิษณุของผมเนี่ยฮะกับ ไปทั่วๆไปก็จะมี เอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้าง ชัดเจนนะฮะ ก็ว่ากันด้วยเรื่องรูปทรงก่อนเนาะ ก็คือผมอยากจะให้มันอ่อนช้อย เราแบบ วิถีไทยครับ เราอยากจะได้ความอ่อนช้อย <laughs> งดงาม อันนี้คือข้อแรกแล้วก็ดูลงตัวนะครับ คราฟก็ดูหล่อ ก็ถัดไปก็คือว่าเรื่องไม้ อันเนี้ยลูกค้าไม่ได้ ซีเรียสเรื่องไม้สักเท่าไหร่ ขอให้ไม้คุณภาพดี แต่เรื่องลายก็ไม่ได้ซีเรียส ผมก็เลย ลดราคาให้นะฮะ ก็เป็นไม้เกรดลายธรรมดาเนี่ยฮะ ก็จะมีตำหนินะครับ ก็อยากจะบอกว่าไม้บลายทุกตัวเนี่ย ไม่ว่าจะถูกหรือแพง ก็จะต้องวัดดวงกันดูนะครับ มันก็จะมีตำหนิกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ อันนี้เป็นไม้ เกรดดีนะครับ มันก็จะมีร่องรอยประมาณนี้ครับ รูหินรูอากาศที่เข้าไป ติดตามซอกตอนที่มันกำลังเจริญเติบโต อันนี้คือเป็นปกติ ส่วนไปที่เห็นกันเกรดแบบจี๊ดๆจริงๆเลยเนี่ยครับ ก็ละ อันนี้ก็หลายตังค์อยู่ครับ อันนี้ก็คือแพงมากเลยนะฮะ อันนี้แพงมากก็ยังมีตำหนิอยู่นิดหน่อย เพื่อนท่านใดก็ถ้าจะสั่งไปเนี่ยก็ต้องอธิบายเข้าใจด้วยว่ามันไม่ได้ perfect ทุกตัวนะครับ แม้กระทั่งไปผมเองตัวที่เอามาเนี่ยตัวเนี้ย ก็มีตำหนิที่ตรงนี้ ด้วย จะเป็นตำหนิตามลายไม้ แต่ด้วยความที่ ถ้าไม้มันรูปร่างหรือว่า shape ของลายเนี่ยมันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน เวลาเกิดตำหนิเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเห็นได้ชัด แต่ว่า อันนี้ก็คือลูกค้าโอเค อันนี้ลายสวยครับผมก็จะมีตำหนิบ้างนะครับ โอเค ผ่านเรื่องลายไม้ไปก็เป็นเรื่อง stem นะจ๊ะ stem อันนี้คือผม ผมตั้งใจรังสรรค์เลยให้มันเรียวบางนะครับ ตรงนี้มีความบางมากนะ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้มันบางแค่ 3.5 ถึง 3.8 ตรงนี้บางมาก เหตุผลที่ทำบางได้ผมไม่ได้ตะบี้ตะบันตะไบให้มันบางนะครับ ตัวนี้นะไม่ได้ตะบี้ตะไบตะบันให้ตะไบให้มันบาง มีการออกแบบและคำนวณแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะ ให้รูปดูต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นปลายกัดนะครับ ปลายกัดมหาเสน่ห์ของผมเนี่ยนะฮะ ไม่มีใน แบรนด์ไหนในโลกแล้วนะจ๊ะที่ทำแบบนี้ เพราะว่าเวลาคาบเนี่ยมันถ่วงน้ำหนักเป็นอย่างนี้ เราก็อยากให้มันเกี่ยวไว้ที่ตรงนี้ให้ดี เกี่ยวที่ฟันนะเนี่ยนะ ฟิบ ชึบเนี่ยจะเกี่ยวฟันได้ดีนะฮะ มันในองศาแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเป็น stem ทั่วๆไปจะเป็นอย่างนี้ นี่ เคี้ยวกระจ้อย นิดเดียวอะ ข้างบนไม่เท่าไหร่หรอก ข้างล่างเนี่ย ฟันแตะมันหลุดง่าย ตรงเนี้ยมันหลุดง่าย ผมไม่ชอบเลยนะ ถ้าทุกตัว ไอ้ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ของรถเท้านะฮะ นิดหนึ่ง แต่ดวงผมเนี่ย นี่ไง จัดปะ เกี่ยวไว้ครับง่ายครับ ไม่เปลืองแรง อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งของผมนะ ผมก็ออกแบบมาเป็นอย่างนี้ เกี่ยวง่าย อันนี้คือแล้วก็ ด้านท้ายสเต็มเนี่ยนะฮะ มันก็จะเว้า อย่างนี้ มีความน่ารักนะครับ ไม่กัดลิ้น ก็คือมันจะเวลาลิ้นอุดกลืนน้ำลายมันก็ ง่าย แล้วก็มีพื้นที่นิดนึงตรงข้างล่างไว้ให้ลิ้นกด กับเหงือก กับฟันชุดบนเวลายกไปขึ้นมาจุดไฟนะครับ เอาฟันข้างบนกัดขึ้นมาแล้วก็ลิ้นตรงเนี้ย สมมตินี่เป็นลิ้นดันออกไปปุ๊บ ไฟมันก็จะยกขึ้นแล้วจุดไฟง่ายนะฮะ อันนี้คือรายละเอียดภายนอกเนาะที่ เพื่อนๆได้เห็นกันก็คือจะมีรูปทรง มีไม้แล้วก็ stem ความบางแล้วก็ปลาย stem อันนี้เป็น stem ของเยอรมนีนะครับผมเกรดดีมากแล้วก็แพงมากด้วย แต่คุ้มครับมัน แข็งมากครับ เนี่ยนะ มันจะมีให้ตัวเพราะนี้ผมแฟลชบาง แต่อันนี้นะ หนากว่าเยอะเลยนะ แต่แบบแม่งอ่อนนะ ผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน อ่อนแบบยวบอะเห็นได้ชัดนะ ก็เลือกวัสดุค่อนข้างดีดีที่สุดไม่ใช่ค่อนข้างดี ถ้าเป็นผมเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องอะไรเข้าไปในร่างกายนะ ก็จะเอาให้เกรดดีนิด เกรดดีเลยแหละ ต่อไปก็เป็นโบ ผมนี่มีความกว้างอยู่ 20 มิลนะครับ ลึกก็จะไปเป็นโบ V นะ เป็นรูปทรง V จะเอมาเรามาดูการทำงานภายในของมันกันนะครับผม ตัวเนี้ย เพื่อนๆเคยเห็นไปแล้วล่ะรูปทรงของโบผมเนี่ยนะมันก็จะเป็นทรง V แบบนี้ ทรง V แบบนี้ปึ๊บปึ๊บก็คือหมายความว่าผมชอบที่จะข้างบนใหญ่นิดนึงเวลามัน ร้อนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาสูบยามันน้อยลงน้อยลงเนี่ยผมอยากให้ลดพื้นที่เพราะว่ามันจะได้ลดความร้อนลงไปด้วยนะเวลาท้ายๆโบแล้วก็ สูบยาน้อยก็ได้สูบยามากก็ได้ถ้าเป็นโบยูเนี่ยเวลาสูบยาน้อยๆเนี่ยมันจะไหม้แค่ฝั่งเดียวนะฮะ ระบบท่อภายในก็จะเป็นกรองไม้บายเหมือนเดิมแต่อันนี้ ผมมาด้วยไม้บายตรงนะ ไม่ใช่ ไม้บายเกลียวเพราะว่าหนึ่งเรื่องงบประมาณด้วยและสองแล้วพอดีว่าน้องเขาอยากจะได้รสชาติที่ค่อนข้าง จัดจ้านนิดนึงก็เป็นไม้บายตรงนี้ ปิ๊บ นี่นะฮะ ซูมหน่อยซูมหน่อย ปึ๊บ เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือ ถอดมาปุ๊บเนี่ยผมจะมีเนื้อไม้ที่ซ่อนไปในสเต็มด้วยนะครับก็ เพิ่มพื้นที่ไม้ในห้องอากาศครับให้สร้างฟีลลิ่งในการสูบให้ดีขึ้นนะ ก็ จะ ดูแบบนี้เนี่ยนะก็อาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่า ท่อที่มาเนี่ยมันจะเป็นท่อ 3.5 มิลซึ่งค่อนข้างใหญ่กว่าวิเศษท่อใต้โบแล้วก็จะมีห้องอากาศตรงนี้ ห้องอากาศตรงนี้มันอยู่ที่ 8 มิลนะจากความร้อนออกมาให้มันขยายตัวปุ๊บแล้วก็จะลีเข้า 2.5 มิลเป็นท่อของ ไม้บลายนะครับเป็นกองไม้บลายปุ๊บออกไปนี่แล้วก็ออกไป อันนี้ผมวาดมุมที่มันจะเป็นทางการนิดนึง ให้เห็นกันจะได้ชัดๆนะ ไหนๆมันทำยากแล้วอ่ะจริงๆแล้วสูตรพวกนี้ของ ต่างชาติเขาไม่ค่อยนิยมจะบอกกันสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสูตร ความลับนะ ไม่ได้พูดเล่นมันเป็นความลับจริงๆคือผม ไปที่ผมซื้อมาเนี่ยราคาแพงๆเนี่ยผมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่บอกอินไซต์ว่าทำไมเขาทำยังไงอ๋อเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นความลับราชการ <laughs> ความลับจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นสูตรใครสูตรมันประมาณนั้นก็อันนี้ก็จะเห็นกันง่ายๆว่าคือ ถ้าไปทั่วๆไปเนี่ยครับอันนี้เป็นโบนะก็คือเขาจะเป็นท่อลวดเดียวเลยครับยาวปื๊ด ขนาดเดียวเลยจน สุดปลายนี้ก็คือเป็น ท่อ 2.5 ถึง 3 มิลแล้วแต่ แบรนด์แล้วแต่ขนาดถ้าเป็น ไปแบบว่ามือใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น 2.5 มิลเพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนมากขี้เถ้าไม่วิ่งเข้าปากนะฮะแต่อันนี้เป็นยาวๆเนี่ยเขาจะอาจจะทำท่อให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ครับแต่ว่าที่สำคัญที่ผมอยากจะโชว์มากที่สุดเลยนะฮะที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจคือ ไปตัวนี้เป็นไปทรงคอสั้น คอสั้นก็คือคอช่วงนี้ มันสั้นสั้นแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนื้อไม้ท่อที่เป็นเนื้อไม้เนี่ยมันสั้นมันจะแค่3เซนเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นไปทั่วๆไปเพราะว่า เสียบ stem ลงไปแล้ว โชะนี่ครับมันก็จะกินพื้นที่ไม้เข้าไปอีกตัวนี้ ตรงช่วงนี้มันก็เป็นพื้นที่สำหรับการรัด stem แทน แต่ว่าอากาศมันก็เดินทางมีแค่นี้อากาศที่เดินทางในเนื้อไม้มีแค่3เซน คือการสูบหรือว่าการออกแบบไปที่มี ห้องอากาศในเนื้อไม้ยิ่งเยอะเนี่ยผมว่ามันยิ่งดีแล้วก็ยิ่งได้เปรียบนะ เพราะว่าตัวไม้เองเนี่ยมันสร้างความเป็นธรรมชาติให้กับการสูบเป็นฟีลลิ่งที่ดีนะครับในการสูบอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไม้ธรรมดาเนี่ยนะ ไปธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแค่นี้ครับท่อมันจะยาวตรงตลอดเลยนะปึ๊บเจาะรูเดียวดอกเดียวขนาดเดียวแล้วก็ยาว แล้วก็มีช่วงท่อในเนื้อไม้แค่3เซนนะฮะ แต่ของผมเนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมที่ผมคิดแล้วก็ทดลองมาเนี่ย มันค่อนข้างโอเคนะครับโอเคมากๆเลยเพราะว่าผมก็ดัดแปลงมาจากไปที่มีราคาสูงๆหลายตัวก็เอามารวมกันนะ ก่อนอื่นเลยก็คืออันนี้คือโบนะครับท่อออกมาจากโบเนี่ยขนาด 3.5 มิลซึ่งค่อนข้างใหญ่กว่าปกติก็คือดึงความร้อนมา แล้วก็เป็นห้องอากาศ ในเนื้อไม้นะครับ <coughs> ช่วงนี้ยังเป็นเนื้อไม้อยู่เนื้อไม้ไปนะฮะเนื้อไม้ไป อยู่ก็คือให้มันอากาศมันขยายตัวนิดนึงแล้วก็เป็นปากแต่ของ เป็นปากแต่ของ stem ไม้ละช่วงนี้จะเป็น stem ไม้ ช่วงนี้จะเป็นไม้ของไปอันนี้เป็น stem นะ ก็เหมือนกันช่วงนี้ประมาณนั้น ก็ พอผ่านเนื้อไม้ตรงนี้แล้วปุ๊บเราก็เข้า stem ไม้บลาย stem ไม้บลายเนี่ยมันจะท่อเล็กนิดหนึ่ง 2.5 มิลเนื่องด้วยว่าท่อไม้บลายเนี่ยมันจะทำใหญ่มากไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใส่ไปในรู stem อีกเดี๋ยวอนาคตผมจะคิดอยู่ว่าถ้าจะขยายรู stem ให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะทำได้ไหมเพราะว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นปุ๊บไปก็ต้องใหญ่ด้วยอันนี้จะเป็นขีดจำกัดมันหนักผมยังไม่ค่อยชอบไปที่ทรงใหญ่ๆเท่าไหร่เพราะว่า มันพกแล้วมันไม่ค่อยเท่นะฮะก็คิดอยู่ถ้ามีโอกาสก็จะขยายให้เต็มที่ตามงานนะแต่ว่าไปเล็กๆออกแบบยากมากนะบอกตรงๆยากมากแล้วทำยากกว่าไปใหญ่ไปใหญ่นี้เห็นแบบปุ๊บโอ้เขียนง่ายสบาย ก็มันเลยจำเป็นต้องลดลงไป 2.5 แต่ซึ่งก็ 2.5 นี้ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่ตัน อันนี้ต่อมาคือข้อพิเศษเลยคือ ใน stem ผมมามีห้องอากาศอีกหนึ่งห้อง ซึ่งเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 มิลและยาว 10 มิลนะฮะ ก็คืออากาศถูก leak มา อากาศมีความเครียดอะเวลาจากตัวมันขยายเสร็จแล้วมันก็ leak มาเล็ก มันจะมีความเครียดก็ ทำห้องอากาศให้เขาพัก 1 ห้อง แล้วก็ stem เนี้ยคุณสมบัติ stem แบบนี้เป็น stem ราคาสูงนะครับ คือเขาใช้ดอกพิเศษเจาะ ซึ่งดอกพิเศษนั้นก็หลายตังค์อยู่นะจ๊ะ ผมก็มีนะ มันจะเป็นดอกแบบนี้ มันจะดอก 3.5 ถึง 2.5 มันก็จะเป็น V ลงไปนะครับ สร้างความ smooth แล้วก็ค่อยๆเพิ่มแรงตึงอากาศไปนะฮะ ก็คือยังมีห้องว่างๆให้อากาศอยู่แล้วค่อย leak มันลงไป พอไปถึงจุดนี้ปุ๊บ ผมก็กลายเป็นรู 1.5 มิล ซึ่งมันเล็กมากที่ผมบอกว่าผมออกแบบไว้นะ เพื่อที่จะทำให้ stem มันบางได้ แต่อันนี้ นี่นะฮะ ผมออกแบบไว้เพื่อให้ stem มันบางได้ แต่ ผมก็ไม่ลืมเกี่ยวกับเรื่องแรงต้านอากาศ ผมก็แฟดปากเนี่ยให้มันกว้างตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้คือกว้างประมาณ 2.5 แล้วล่ะ มันก็กว้างออกไป คือแรงต้านอากาศไม่ลดทอน จะไม่เหมือนไปทั่วๆไปที่เขาเอาลวดแทงแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะโค้งๆแบบเนี้ย อันนี้ผมใช้ เลื่อย มันจะไม่โค้งแบบนี้ มันจะตรง อากาศมันจะโฟท่อมันจะเป็นแนวนอน อย่างนี้ อย่างนี้ ซึ่งข้อดีของตรงนี้คือเวลาดูดแรงเนี่ย อากาศ เวลาสูบแรงๆเนี่ย หรือโชกหนักๆเนี่ย ตรงนี้จะมีอุณหภูมินะครับ บอกได้เลยว่ามันจะมีอุณหภูมิ ค่อนข้างรู้เลยว่าร้อน เราไม่ต้องเอามือไปจับไป ไม่ต้องไปกำไป คือรู้เลยว่าอากาศที่มาเข้าหาปากคุณเนี่ย มันร้อนแล้วนะ ริมฝีปากคุณจะสัมผัสได้เลย เพราะว่า คนเราจะมี นี่ออกก่อน คือคนเราจะมี ประสาทรับรสไม่เหมือนกันนะฮะ เรื่องลิ้นเนี่ย เรื่องรับรสอุณหภูมิเนี่ย มันจะต่ำกว่าริมฝีปาก ผมก็เลยออกแบบให้สเต็มบางเพื่อที่ได้รับรู้อุณหภูมิของควันก่อนที่จะเข้าปาก มันจะร้อนปุ๊บเราก็ผ่อนนะฮะ ประมาณนั้น แต่ลูกค้าท่านใดที่แบบหนักๆ ผมก็จะไม่ทำอะไรที่มันเบาบางแบบนี้ให้นะครับ คือชอบโชกหนักๆอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำอีกแบบ ก็ จบแล้วล่ะ ไปของผม อันนี้นะ ก็อันเนี้ยคือ ตั้งใจวาดมาเลยล่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เข้าใจในโครงสร้างที่ผมออกแบบไว้นะฮะ ก็ไม่แน่ใจใครจะเข้าใจไหมนะ แต่ว่าสูบระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยต่างกันแน่นอน ต่างกันนี่ดีกว่าหรือไม่ดีนี่อันนี้ผมไม่บัฟใครนะ แต่เพียงหมายความว่ามันต่างแน่นอนหนึ่ง ถ้าคุณอยากได้ความสุนทรีในการสูบเนี่ย ผมแนะนำให้มาอันนี้ ได้กลิ่นที่ ที่มันไม่ได้ฉุนเกินนะครับลักษณะสไตล์นี้คือกลิ่นมันจะชัดและแรงเหมาะสำหรับคนที่แบบสูบประจำเนี่ยหรือว่าคนที่เคยสูบไปสั้นบ่อยๆสั้นจู่ๆอันแค่เนี้ย ที่เขามีความต้านทานลิ้นเขามีความต้านทานนิโคตินสูงๆแล้วอะไรเงี้ย อันเนี้ยจะถูกใจกับประเภท ผู้สูบแบบนั้นเพราะว่า เหมือนคล้ายๆว่าลิ้นเขารับรส ต้องรับรสจัดๆแล้วอะเหมือนคนกินเผ็ดเยอะๆก็ต้องเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคนแบบนานๆสูบทีหรือว่าอยากจะสูบเพลินๆเกี่ยวกับ ดึงสุนทรียภาพของควันกลิ่นตัวควันพวกนี้มันจะดึงเอา detail ของกลิ่นเล็กๆน้อยๆในยาออกมานะครับ ผมจะอธิบายว่าควันน่ะที่มัน กลิ่นเล็กๆน้อยๆมันออกมาได้ยังไงนะผมก็จะอธิบายว่าสมมติคุณกำลังปิ้งหมูปิ้งอย่างเงี้ย ถ้าคุณใช้ไฟนุ่มๆแล้วควันลอยมามีพื้นที่ลอยมาเนี่ย เบาๆไม่ได้แรงมากเนี่ยกลิ่นมันไม่แรงมากจะได้ลักษณะประมาณนี้มันจะเป็นการหอมเหมือนหอมการทำครัวลอยมาอะไรเงี้ยไม่ได้แบบรุนแรงมาก ถ้าจากจะชัดก็สูบให้มัน แรงนิดนึงดึงหน่อยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ถอดกรองออกแต่ถ้าสไตล์เนี้ยมันจะแบบมันจะเข้มแล้วมันเหมือนเกียมๆมาใกล้ไหม้แล้วครับเพราะว่าท่อมันตรงควันที่มันผ่านหลอดมามันแน่นมาตลอดเนี่ย ก็เหมือนเราเผายาเนี่ยกลิ่นกองฟางใช่ไหมเวลาเราดมห่างๆเนี่ยมีกลิ่นดีนะแต่พอขยับเข้าไปใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะฉุนขึ้นฉุนขึ้นแรงขึ้นอาการมันก็จะเหมือนไปทรงแบบนี้นะครับทรงที่โปรเขาสูบกันนะฮะ ซึ่งในทางกลับกันคนที่สูบบ่อยๆที่เสพชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นฉุนขึ้นเนี่ยก็จะมาสูบแบบนี้ก็จะรู้สึกว่ามันจืดไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ โดยรวมไม่ได้จืดแบบเหมือนไปยาวๆแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะดูจืดกว่าซะด้วยซ้ำเพราะ stem มันยาวนะครับรสชาติมันก็จะถูกลดทอน อันนี้ stem มันสั้นกว่ารสชาติมันยังถูกฝังอยู่เก็บในเนื้อไม้ได้เยอะกว่ามี stem ไม้บายมีชุดไม้บายที่ห้องอากาศใหญ่ๆเก็บกลิ่นเก็บสารหอมระเหยของไม้บายไปด้วยนะฮะ อยากนำเสนอทำยากมากซึ่งดูภายนอกไม่รู้เลยไปหาอะไรวะเนี่ย แม่ง มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย ประมาณนั้น ซึ่ง นวัตกรรมแบบนี้เมืองนอกไม่มีนะครับแล้วก็ เขาก็ตรงๆแบบนั้นแหละก็ คือมันมีดีเทลเยอะใครได้ไปผมไปผมบอกได้เลยว่าจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะฮะ หาไม่ได้ที่ไหนในโลกนะครับเป็นต้องของผมเองผมทำเอง ก็เรียบร้อย รีวิวกันเสร็จแล้วสูบมาก็ดีนะครับกลิ่นตัวนี้จะชัดมากชัดกว่าตัวนี้เยอะ ตัวนี้มันเป็นท่อ2ชั้นคือยิงออกมาแล้วก็ไปขึ้นแต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบตัวนี้มากกว่าเพราะ ผมสูบค่อนข้างเรื่อยๆชิวๆผมไม่ชอบแรงนะครับ ก็ใครสูบแรงผมก็จะชอบกินหนักๆผมก็จะออกแบบท่อให้เป็นแบบนี้ครับก็ ใกล้เคียงกับ ถามว่าดีใกล้ๆกับท่อตรงเลยแหละแต่ว่ามันได้กลิ่นที่ค่อนข้างชัดกว่าแต่ไม่ฉุนนะมันพูดยากชัดแต่ไม่ฉุนนะ ประมาณนั้นเนาะ ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วก็ขอบคุณน้องชุงนะครับลูกค้ามากๆที่ ให้ผมมีพื้นที่ในการรังสรรค์ผลงานศิลปะแล้วก็สร้างนวัตกรรมเต็มที่กับไปเขานะฮะ ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรน้องบอกว่าพี่ทำให้ผมหน่อยแล้วก็ที่เหลือพี่ออกแบบไปเลยนะครับผมแค่บอกอย่างเดียวว่าผมชอบทรงเบนแล้วก็ ผมก็ออกแบบให้เขาแล้วก็เขาบอกอยากได้สเต็มยาวนิดนึงโอเคผมก็ขยับให้ ส่วนที่เหลือก็เป็น สิ่งที่ผมแอดเข้าไปทั้งหมดนะครับสิ่งที่อยากจะให้ลูกค้าได้รู้ว่า ผมมีอะไรบ้างในนี้ ผมมีฝีมือมีนวัตกรรมอะไรบ้างผมก็จะใส่มันลงไปในนี้นะครับ ก็โอ้20 นาทีนานแล้วสำหรับการรีวิวไปตัวนี้นะครับสูบดีมากคาบก็หล่อนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดผมแบรนด์ไปวิษณุนะครับมีแบรนด์แล้วก็คือเป็นแบรนด์ที่องค์พ่อวิษณุนี่แหละเวลาผมทำงานผมก็นึกถึงท่านก็ ขอชื่อท่านมาเป็นแบรนด์นะฮะก็ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาจะยินดีมากๆสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบไปธรรมดาธรรมดานะครับ อยากให้ออกแบบให้หน่อยมาเลยผมชอบมากผมจะออกแบบให้ถูกใจแล้วก็มาคุยกันว่าชอบแบบไหนจะออกแบบให้ อยากให้ ผมว่าอยากจะเป็นช่างที่ สร้างสรรค์ผลงานที่ถูกอกถูกใจคนสูบเพราะว่าผมคนหนึ่งที่มีความต้องการในไปเนี่ยเยอะมากแล้วก็ ไปทั่วๆไปไปเมืองนอกที่สั่งซื้อมาสั่งทำมา เป็น handmade ก็มีเป็นแบรนด์ที่ดังๆก็มี ก็ไม่ถูกใจสุดท้ายก็มาทำเองนะ ก็วันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับได้ ออเดอร์เยอะแล้วนะฮะตอนนี้7ตัว ผมกะว่าตัวละสักเดือนละ2ตัวนี้ก็ทำไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันทำยากเนาะก็ถ้าท่านใดสนใจก็ สั่งก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับผมก็ถ้า มีเวลาก็จะทำให้เพราะว่าของนี้สั่งมาแล้วตอนนี้คือมีตุนเอาไว้สัก10ตัว10 ถึง 14ตัวนะประมาณนั้นอยากจะมีคอลเลกชันของตัวเองแต่ก็ไม่มีเวลาทำเลยตอนนี้ทำให้ลูกค้าหมด โอเคไปก่อนวันนี้ฝากขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับทุกๆท่านเลยที่ติดตามผลงานและให้กำลังใจไปก่อนครับสวัสดีครับผมไปสวยนะมุมนี้สวย